นึกว่าก็กอปะดอไม่ทันขาด กลิ่นโคลนน้องโดนมาตั้งแต่นอ กุ้งหอยเคยหากลับมากล้ำกลืนเจ้าทิ้งข้าไทยที่หัวที่ไรไม่คืนแต่เดี๋ยวนี้วันยืนสาวชื่อเจ้าลืมดงตาล เคยนั่งอยู่ริมคณา ควายกินยาเรามาคุยกันมีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปัน เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนหัวใจสองเราสุขสันต์พี่แลหาแจ่มจันทร์จอมขวัญเจ้าอยู่ที่ไหน นานาฝนมาอีกแล้วแก้วเอออย่าลืมอย่าลืมบ้านนาดงไพร ไปกะสิกรบางอนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักพักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่ เปลี่ยนแปลง เคยนั่งอยู่ริมคณา ควายกินยาเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปันเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนหัวใจสองเราสุขสันต์พี่แลหาแจ่มจันทร์จอมขวัญจะอยู่ที่ไหน นานาฝนมาอีกแล้วแก้วเออ อย่าลืมอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นกสิกรบ้านอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักพักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่ เปลี่ยนแปลง อ่ะมาในจังหวะระบำแขกผลงานเพลงสวยเหมือนเดิมนะครับ นานๆเจอกันสวยระวันเอาลือ มองไม่เบื่อยิ้มระเรื่อเหมือนเดิมตาคมวาวความสวยสาวมาเติมสวยเหมือนเดิมครั้งแรกเริ่มพบกันพอเจอยิ้มซึมนึกว่าลืมพี่แล้วยินเสียงแผ่วเธอแน่แล้วใช่ฟัน เริงระรวยเธอยิ้มสวยระวัน เห็นปลายฟันสวยเหมือนจันทร์ขึ้นเพ็ญ มองเฝ้าแต่มองจ้องแต่แรกเห็นสวยอะไรอย่างนี้มีหรือจะพูดเล่น งามผุดผ่องผิวพรรณรับรางวัลไม่เว้นผ่องเหมือนจันทร์เพ็ญลอยเด่นกลางดาว เจอกันจังจังสวยก็ยังไม่หายมองไม่นายเหลือบชะมายพริบเพรา ส่งโซภาญาติในตาคมวาว รู้ไหมเราคุณสวยสาวเหมือนเดิม นานๆเจอกันสวยราวันเอาลือ มองไม่เบื่อยิ้มระเรื่อเหมือนเดิมตาคมวาวความสวยสาวมาเติมสวยเหมือนเดิมครั้งแรกเริ่มพบกันพอเธอยิ้มซึมนึกว่าลืมพี่อีกแล้วยินเสียงแผ่วเธอแน่แล้วใช่ฝัน เรื่องระรวยเธอยิ้มสวยระวัน เห็นปลายฟันสวยเหมือนจันทร์คืนเพ็ญ มองที่เฝ้าแต่มองจ้องตั้งแต่แรกเห็นสวยอะไรอย่างนี้มีหรือจะพูดเล่น งามผุดผ่องผิวพรรณรับละวันไม่เว้นผ่องเหมือนจันทร์เพ็ญลอยเด่นกลางดาว เจอกันจังจังสวยก็ยังไม่หายมองไม่นายเหลือบชะมายพริบเพรา ส่งโสภาญาติในตาคมวาว รู้ไหมเรา คุณสวยสาวเหมือนเดิม อ่ะส่งท้ายกันในรอบนี้ในจังหวัดสามชาติกับนักร้องสาวนะฮะชอบไหมชอบมาก
ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ทำมาแต่พี่อะชอบมาชอบมาชอบมาส่วนสัตว์อบอัดแบบนี้ทำมาแต่พี่อะชอบมาชอบมาชอบมาถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวรักเรื่องรักของราคารักกันชอบกันไม่ต้องหวั่นเงินตราให้รักจริงๆเถิดจ้ะกลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกหลอกเล่นที่จริงนะว่าจ้าอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ทำมาแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมาสามสี่ยี่สี่สามห้า สูงร้อยกว่าชอบมาชอบมาชอบมาสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ้อนอิงโลตาและชอบไหมล่ะ
แล้วชอบไหมล่ะ
ไม่ละละลาหรอกนะ
ลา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 
ถ้าชอบมาเหอะไอเมียเพลอถึงมา เมียเผลอแล้วเจอกันเด้อพี่นะ ชอบมาชอบมาร่างหน้าตาแบบนี้ทำมาแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมาสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบมาชอบมาชอบมาสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ้อนอิงโลตาและชอบไหมล่ะ
แล้วชอบไหมล่ะ
ไม่ละละลาหรอกนะ
ลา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 
ถ้าชอบมาให้เมียเพลอถึงมา ชอบมาชอบมาร่างหน้าตาแบบนี้ทำมาแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมาส่วนสัตว์อกไอแบบนี้ทำมาแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมาร่างหน้าตาแบบนี้ทำมาแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมาสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบมาชอบมาชอบไหมล่ะ
หมดรอบขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไอเรานะอิจฉาคนมีบัตร วี ไอ พี จริงๆขึ้นได้ทุกเพลงอ่า
โอ้โหทำไมเหรอ ใช่แล้ว นะครับผมคืนได้ทุกเพลงไม่ต้องไปเสียเวลาซื้อใบละยี่สิบ
ทุกเพลงจริง
ยี่สิบอยู่แบบนี้
ๆถูกต้องถูกต้องถูกต้องอ่า
นะ อ่า จบครบในบัตรเดียวเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
ครับผมนะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนจะขึ้นเพลงต่อไปนะครับให้พี่เก่งเขามัดผมให้เสร็จก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เวทีกันสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับที่มาเที่ยวรำวงย้อนยุคในค่ำคืนนี้
ครับผม ใช่แล้ว
นะครับปิดทองทำบุญกันนะครับหลวงปู่ดำแล้วก็หลวงพ่ออบวัดถ้ำแก้วนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีกับน้องๆนางรำสาวสวยทั้ง หกทีมนะครับทั้งหกทีมเลยนะครับก็ฝากงานดีๆไว้อีกสองงานด้วยกันนะครับหลังจากวันที่สิบสี่นะครับก็จะไปพบกันนะครับในวันที่สิบหกถึงยี่สิบสามนะครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับที่งานตัดโค้งฟุตแฟร์นะครับทุกค่ำคืนก็ นะครับมีรำวงย้อนยุคนะครับคืนละสองคณะทุกค่ำคืนนะครับสวนสนุกชุดใหญ่นะครับร้านค้ามากมายนะครับไปชิมช็อปใช้กันนะครับที่งานตังกงฟู้ดแฟร์นะครับหลังจากงานตังกงฟู้ดแฟร์นะครับก็ไปเที่ยวปิดทองทำบุญกันที่วัดวังบัวนะครับในวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะครับร้านค้านะครับที่จะติดต่อได้ที่ทั้งสองงานนะครับติดต่อได้ที่เฮียรุณณัฐกรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับงานตังกงฟู้ดแฟร์นะครับแล้วก็ติดต่อไปประดับในงานของวัดวังบัวนะครับติดต่อได้ที่คุณอและคุณทรนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสองงานดีๆนะครับสำหรับงานนี้นะครับขอบคุณไปทางเดชาโชติกรุ๊ปหนึ่งเก้าเจ็ดห้าสำหรับคุณโหนดและคุณเอกโปรโมชั่นด้วยนะครับรอบนี้นะครับขออนุญาตอีกสักรอบหนึ่งนะครับเป็นรอบบัตรธรรมดารอบหน้าเราเหมาให้นะครับ
ครับผม อ่า ครับผม
บัตรธรรมดารอบนี้นะครับเป็นเมดเล่สามชากันสักชุดเป็นไงพี่อุ้ม
โอเคเลย
นะใครอยากสนุกในจังหวะโจ๊ะมีบัตรมีตั๋วยี่สิบบาทขึ้นได้เลยนะครับ เฮ้ยรอบนี้เขาตื่นไวเว้ย
พอบอกว่าจะไม่ซื้อกุ้งดอง รีบเล่นเลย ขออนุญาตจัดบัตรธรรมดาอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมสามชาล้วนๆในรอบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชอบชอบชอบ เอาโยกว่าสาบา พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบ น้องอายุสามสิบอาสามสิบทำไมยังสวย อยากอยากถึงเมืองตังละน้องเอ๋ยข้าวจังข้าวดังอมวย ยิ้มก็หวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว เอาโถใครจะเชื่อว่าแม่คุณ อายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แล้วแจ๋วซะจนหน้าเจอ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ้ยมามันเอามาตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้วสองกี สามสิบดูสิยังสวย มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชอบชอบชอบ เอาโทรไม่จำชื่อว่าแม่บุญเลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว หน้าแถวสัจจนหน้าเด็ก โอ้แม่กำลังเนื้อแต่ละน้องเอ้ยมามันเอามาตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้วสองยี่ สามสิบดูสิอย่างสวย สี่สิบดูสิอย่างสวยโอ้ยห้าสิบดูสิอย่างสวยแหม หกสิบดูสิอย่างสวยได้อยู่เจ็ดสิบดูสิอย่างสวยโอ้ แปดสิบดูสิอย่างสวย เอาสามชาต่อเนื่องในรอบนี้นะครับผมกำนันกำในมา
เรือล่มในหนองเงินทองหรือจะไปไหน พี่เป็นชาวนาส่วนแก้วตาน้องเป็นชาวไร่ เหมือนรถที่มีน้ำมันพอติดเครื่องพลันมันก็วิ่งทันใด เรือล่มในหนองเงินทองหรือจะไปไหน พี่ก็มีนะ ส่วนแก้วตาน้องก็มีไร แม้ว่าเอามารวมกันตำแหน่งกำนันคงจะไม่ใช่ใคร ยามเข้าหน้าฝน สองคนละช่วยว่าช่วยไทย เสร็จจากทำนาเราก็มาช่วยกันทำไร ความรักไม่คลอนไม่แคลนเงินหมื่นเงินแสนคงจะอยู่ไม่ไกล ความสุขดังฝันกำนันและเยื้องย่างไปไหน เจ้าก็เดินตามทั่วเขตคามเขายกมือไหว้ แม่พี่ได้เป็นกำนันแล้วเจ้าแจ่มจันทร์ก็คงได้เป็นกำใน ความสุขดังฝันกำนันและเยื้องย่างไปไหน เจ้าก็เดินตามทั่วเขตคามเขายกมือไหว้ แม่พี่ได้เป็นกำนันและเจ้าแจ่มจันทร์ก็คงได้เป็น กำใน
พี่อ๋อเขาฝากถามว่าโอ๊ตโฆษณาเขามีบัตรหรือเปล่า สาม
จากน้องสาวประจำทีมงานกันบ้างนะครับ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบถ้าบอกลับนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาและทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย อาจ้องตาก็แล้วอายิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววอยากเปิดเผยเอาหน้าตาก็เห็นอาหุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เธอ ทำตีลูกเสือเสมออย่างเคยอยากพี่โทยน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนฟังร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อาจ้องตาก็แล้วอายิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววจะเปิดเผยเอาหน้าตาก็เห็น เอาหุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เธอ ทำตีลูกเสือเสมออย่างเคยอยากพี่โทเอ้ยน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนก็ร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ เอาเอวมาเอวมา เชี่ยวยุ่งยุ่งยุ่ง
ขอบคุณครับ ขอบคุณดังๆกันสักรอบหนึ่งกันละกัน
ครับผม
นะครับระหว่างลงจากเวทีนะครับกับบัตรธรรมดารอบนี้นะครับผมลืมไปแล้วต้องกราบขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงเลย
อ่า ครับ
ไม่ว่าจะเป็นร้านคุณเปียก
อ๋อ
คุณป้าแหนว
ครับผม
นะครับที่จำหน่าย ถังทองนะครับร้านขนมเบื้องนะครับมอบขนมเบื้องนะครับและเครื่องดื่มให้เราด้วยนะครับขอบคุณนะครับเฮงๆรวยๆ
ครับ อ่า
นะครับแล้วก็ข้าวหลามจากร้านคุณหนู
ครับผม
นะครับขอบคุณข้าวหลามจากร้านคุณหนูด้วยนะครับแล้วก็เครื่องดื่มนะครับจากคุณพี่เก่งนะครับคุณพี่ต้น นะครับนะขอบคุณทุกๆทีมงานเลยนะครับที่ มอบรางวัลน้ำใจนะครับแล้วก็เครื่องดื่มนะครับนะ
ครับผมแล้วพ่อค้าแม่ค้าทะเลดองนี่เขาไม่สนใจอยากจะให้เราบ้างเหรอ
ให้ไหมให้ไหม
เออ <laughs> อยากกินกุ้งดองอยากกินแซลมอนเหลือเกิน
ยัง ยังอยู่ไหม
ฮะ
เห็นมากวักกวักอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไม่สนใจผมแล้วสนใจแต่สาวอย่างเดียวเลย ระวังผมฟ้องเมียนะพี่นะ
เดี๋ยวรอบนี้นะครับก็ตามที่ได้สัญญากันไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับบัตรเหมานะครับ
ครับ อ่า ครับผม
ใบแรกเดินทางมาจาก คุณอาผู้ใหญ่เนมนะครับ เอฟ ซี ของน้องโบนภาพรเหมามาห้าใบด้วยกันพร้อมกับแนะนำผลงานเพลงมาด้วยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ของน้องเดียนะ ทีมของน้องโบนภาพรหนึ่งใบ เอฟ ซี ของน้องตอมนะครับขวัญใจตันกงหนึ่งใบนะครับพี่เอิงเหมาให้น้องอันขวัญใจตันกงหนึ่งใบนะครับ พี่เอิงเหมาให้น้องแบงค์ขวัญใจตันกงสองใบนะครับ เอฟ ซี ของน้องวุ้นเส้นจันแก้วนะครับสองใบด้วยกัน เอฟ ซี ของน้องออนิวจันแก้วสองใบและ เอฟ ซี ของน้องไอไอจันแก้วสองใบด้วยกันนะครับ
ครับผมและท่านสุดท้ายแล้วกันนะครับเป็นเป็น
ครับ
เอฟ ซี ของน้องอ๋อมนะครับผมพรพรหมเมืองเพชรนะฮะจากน้องน้ำหนึ่งนะครับผมสมาคมคนเจ้าชู้นะครับผมเมามายี่สิบใบนะครับผมโอ้โหต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณและอนุโมทนาบุญด้วยและท่านสุดท้ายนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจจากเจ๊น้อยร้อยร้านด้วยนะครับ
ครับ
มอบรางวัลน้ำใจมาแต่ยังไม่ครบนะครับ เพิ่งได้ไปสองคนหนึ่ง ไม่รู้จะแบ่งกันยังไงนะคนละสิบบาทสิบบาทนะ <laughs> แซวเล่นนะครับขอบคุณด้วย อ่ามือกลองเอาไปหมดเลี่ยมเลยนะนะครับเออนะครับรอบนี้นะครับกับบทเพลงที่ท่านผู้ใหญ่เนมนะครับแนะนำกันขึ้นมานะครับรอบเหมานี้นะครับให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันได้ทุกคนทุกเวทีเลยนะครับใต้ต้นโดน
สวัสดีครับ เอาขึ้นได้ทุกคนนะครับผมมาเลยจ้า ระวังที่ใต้ต้นโนนพี่นางตะโกนยุคเป็นคนน้องลำพาไปเห็นน้องนางเลยกระโดดกระตรงนั้นประชาอัตวันนั้นไม่มีน้ำเลยพาช่องงามละมานางใต้โคนอดงพาใจเชิญพร แล้วพี่ก็น้องไหวไม่ให้ตกใจ
เอาอยากสนุกกันไปถึงเลยนะพ่อจ๋าแม่จ๋า แหมมีแต่คนหน้าตาดีๆนะคืนนี้เนาะ
รักเอ่ยเคยวางแววน้องลืมซะแล้วเคยหอมประชาเอาเป็นตัวมาพำพำจุงไว้มาลำละหาไม่ทราบไว้ไม่รู้น้องไปไหนตูจีไปไหมและน้องยังไม่มาไฟเดินเล็บเล็มยา แล้วพี่นางน้ำตาไหลตายต้นโด ละบนไงว่าปีนี้มาอยู่คนเดียวละบ้านไม่นอนอะตอนโดนที่ลืมน้องมันยังคอยน้องละมานั่งใต้โพถ้าหากไม่ตาบ้านพี่จะเอาควานมาควานต้นโนไก่เชื่อที่เคยพบ ละวันนี้ไม่รู้อย่าดูเลยมา อายกไว้ใช่ไหม รักเอ่ยเคยวางแววน้องลืมซะแล้วเคยหอมประจำเอาเป็นนักตองมาพัมพัมจงไว้มาลำละหาไม่ทำไว้ไม่รู้น้องไปไหนตูจีไปไหมและน้องยังไม่มาไฟเดินเล็บเล็มยา แล้วพี่นั่งน้ำตาไหลใต้ต้นโน
I love you.
ละบนไงว่าปีนี้มาอยู่คนเดียวละบ้ ไม่น้องต้องโดนทีหนึ่งน้องมันยังคอยน้องเรามานั่งใต้โคถ้าหากไม่ตาวันที่จะเอาความละคนโดนโดนไก่เชื่อที่เคยพบ แล้ววันนี้ไม่โนยังอยู่เลยมา เอาสนุกสนานกันต่อกับน้องรถสาวบ้านละกันนะครับผม
ใจพี่ศรัทธาด้วยแล้วกันนะครับผมครบซ้อนครบซ้อน เฮ้ย
พี่เขาก็เสือเย้ายวนชวนฟันเห็นแล้วมีพลัง หวั่นไหว รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไปอีกหนึ่งอีกใจแล้วเราคงต้องจากลาก็รู้ว่าอีกไม่นาน
หลบสักหน่อย
ลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอลงเข้ามาอีกห้านาทีแล้วก็คงหมดเวลาขอบคุณค่ะรีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราต้องลาจากไป
อ่ะ
ถ้าจะพบซ้อนอ่อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราแต่ฉันจะเจียมตัวยอมน้ำตายเขา เลยจะให้เขาไม่ทำให้เธอหนักใจก็ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉันและไม่ต้องบอกกันนะว่าตอนนี้เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร ก็จะเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟังถ้าจะพบซ้อน
แน่ ขอบคุณพี่ศรัทธาด้วยแล้วกันนะฮะ
ที่เขาโคเสือเย้ายวนชวนฝันเห็นแล้วมีพลังหวั่นไหว รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไปอีกหนึ่งอึดใจเราเราคงต้องจากลาก็รู้ว่าอีกไม่นานลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอลงเข้ามาอีกห้านาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราต้องลาจากไป ถ้าจะพบตอนอ่อนวอนจะได้ไหมยังไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราแต่ฉันจะเตรียมตัวยอมกินน้ำตายเขาเลยจะให้เขาไปทำให้เธอต้องหนักใจก็ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉันและไม่ต้องบอกกันนะว่าตอนนี้เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร จะต้องเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟัง ถ้าจะพบตอนอ่อนวอนจะได้ไหมยังไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเตรียมตัวยอมกินน้ำตายเขาเลยจะให้เขาไปทำให้เธอต้องหนักใจก็ไม่ต้องมาทั มาใครรายการฉันแล้วไม่ต้องมองหรอกนะว่าเมียเธออยู่ไหนจะไม่ฉันเลยว่าเธออยู่กับใคร ให้เธอเข้าใจและก็พร้อมรับฟังอะไรจะบทสอน
ยกย้ายต่อเนื่องช่วงนี้แล้วกันนะครับผมเมรอนเมรอนจ้า โสดหน้าตาดีไม่เจ้าชู้ส่งเสียงหน่อยแล้ว
โอ้โห โสดทุกคนเลยไหมฮะ
เพื่อนฉันคนนี้มันชื่ออีเมหอยใหญ่
อาหอย
น่ารักสงสัยแต่มีหัวใจไปกินเที่ยว ออกจากที่ไหนไม่มีทางจบกันกวนเตียววังเอาแหละคืนนี้มีสิทธิ์ต้องแลกได้แน่เชียว สามีไปแล้วมันก็เลยตาแรงแดงแดงเธอบอกคืนนี้ยังไม่แฟนและนี่ต้องทำยังไง
ทำยังไงดี
คนสายก็มาคนเสียก็มาเดินก็ไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นระเบิดไงอีเมมันเต้นอยู่แล้ว เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิโว้ โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่คนกี่แก้วก็ไม่รู้โอ้ยอยากฟังแห้งมาจากไหน เมาแล้วก็รักเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเมลช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูรัดน้ำแล้วโอ้ยมาแล้วก็คันหูอะไรอยู่กินอยู่ในรูอย่าเอาเหล้าเพียวราดหูแล้วกึกตกกึกไม่ดีไหมเมื่อวานเพิ่งร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่
เมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย
สู้กันสู้กันสู้กัน
เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย
ได้ข่าวว่าคุณชอบมาแล้วผมชอบมาแล้วคุณชอบไปยะไม่ต้องเป็นน้องต้องที่คอยมาได้แทงลูกแล้วผมก็ซอยยะไม่เป็นเมลอนแล้วผมจะคนมาจุดก็ตายยะชวนจากกันดูดูสักทีชาสักทีได้ไหมโอ้ยจริงนะน้อยและเสียโจน้อยผมต้องเป็นพามาได้รับแรงรอเจ็ดรถเอ็มเหมือนลิฟต์กับออยอยากจับเมลอนมาซอย